ตอนนี้ยังไม่รั่วนะ
อืม
แต่ผมร้อน ทำไมไม่ไปคุยก่อนที่จะติดฝั่งเนี้ยผมถามลูกน้องแล้วไม่ต้องห่วงว่าโรงนู้นเป็นของ Comsys โรงนี้จะเป็นไงผมอยากให้พวกเขาเทียบส่วนสำคัญของเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลังการขายแค่คน standby แค่คนต่อก็โอเค search เนี่ยติดโซล่าเนี่ยเยอะเยอะมากเลยเนี่ยเขาอยู่ไหนเราไม่รู้สุดท้ายก็เลือก Comsys มันรู้สึกจับต้องได้แล้วก็มีตัวตน
ไซต์นี้เป็นไซต์ที่ สอง ของเจ้าของเดิมครับ บริษัทชูโขกรุ๊ปบริษัทนี้เนี่ยเขาทำทั้งสำนักงานทำทั้งออกบูธที่เราไปเดินบูธนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ บริษัทนี้อยู่เบื้องหลังทางนั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เขาขยายโรงงาน ตอนแรกเนี่ยเขาติดไปแล้ว สิบห้า กิโลวัตต์ ไซต์นี้ติดไป ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ครับ เพราะว่าอะไรคือการใช้ไฟเพิ่มขึ้นระบบ automation เนี่ยจัดเต็มมากๆครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะเรียกเรามาดำเนินการอีกครั้ง คือลูกค้า Comsys Solar ส่วนใหญ่อะครับ คือติดแล้วบอกเพื่อนมีบ้านหลังใหม่ขยายขึ้น ก็บอกต่อทำให้ตอนนี้เราติดตั้งมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ไซต์แล้วครับ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนมากครับ ผมขอถามในมุมมองพี่บอลบ้างว่า โอเค เราใช้มาแล้วฝั่งหนึ่ง สิบห้า เค มาติดฝั่งนี้อีก ยี่สิบห้า เค อ่ะเพราะอะไรพี่ถึงพอโซล่าก็ต้องเจ้าเนี้ยมันยังไงขอแบบจากใจเลยพี่
จากใจเหรอผมผมไม่ค่อยได้ใช้งานตรงผมฟัง feedback จากผู้จัดการผมแล้วก็พวกทีมงานผมตั้งแต่ติดมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องเคลมเรียกมาซ่อมเนี่ยแทบแทบจะไม่มีแล้วก็น้องผมทุกคนเนี่ยใช้เครื่องมือมันง่ายทุกคนดูได้และทุกคนก็คำนวณได้ว่าวันไหนประหยัดเท่าไหร่จะต้องทำอย่างไรอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเครื่องมือที่ที่การดูแลง่ายนะ
เพราะที่อยากมาถามพี่เลยเพราะว่าคือลูกค้าผมหลายคนเหมือนกันที่แบบบ้านนี้แล้วก็ทำอีกบ้านหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างชัดๆเพราะผมเน้นเรื่องบอกต่อกับถ้ามีโอกาสขยับขยายไปบ้านอีกหลังหรือโรงงานอีกหลังแล้วแบบเฮ้ยอยากให้พอใจถึงใช้บริการเราแล้วน้องๆผมทำงานเป็นไงบ้างครับพี่
ผมฟังจากช่างไฟผมนะหัวหน้าช่างไฟผมบอกว่ามันมีมาตรฐานเวลามันมาเข้ากับวงจรของโรงงานเราเนี่ยทีมผมเองก็มั่นใจ เวลามีคนนอกเข้ามาติดตั้งอะไรที่อยู่ในโรงงานเราเนี่ยมาทำงานด้วยกันเนี่ยทีมทีมผมก็มั่นใจ อืมอันนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้ามันไม่มั่นใจแล้วมันมีปัญหาเนี่ยมันพ่วงกับเครื่องจักรมันพ่วงกับการทำงานอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้สำคัญจริงแล้วผมมาเอามาตรฐานของทั้งที่อย่างที่พี่เห็นน่ะ
อืม
ผมเอาไปครอบทำบ้านด้วยคือโรงงานเนี่ยคุณภาพในเรื่องของเครื่องจักรมูลค่าแต่ว่าถ้าบ้านอ่ะประเมินค่าไม่ได้เรื่องชีวิตผมเน้นมากอย่างที่พี่บอลบอกเลยครับว่าอ่ะอย่างพี่ไม่ได้ใช้งานตรงแต่น้องๆพี่สบายใจอันเนี้ยบางทีผมไม่ได้ถูกที่สุดผมต้องยอมรับแต่ผมทำยังไงก็ได้ให้ผู้ใช้งานหรือลูกค้าไม่จุกจิกหัวใจ
ก่อนที่จะติดฝั่งเนี้ยผมถามลูกน้องแล้วว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงว่าโรงนู้นเป็นของ Comsys โรงนี้จะเป็นไงผมอยากให้พวกเขาเทียบ อ่ะผมพูดบนโต๊ะเลยว่าแบบผมให้ผู้จัดการจัดซื้อเทียบให้ผู้จัดการโรงงานเทียบเขาก็เทียบเทียบให้ผมดู แต่สุดท้ายคนที่ใช้งานกับคนที่อยู่กับมันเนี่ยก็เลือก Comsys อันนี้จริงๆเขาก็เลยเลือกเลือกกันมาแล้วเขาเลือกกันมาถึงผมผมก็โอเคงั้นเป็น Comsys ก็ต้องเป็น Comsys
โดยรวมเป็นยังไงบ้างพี่ ถ้าให้วิจารณ์ให้อะไรเงี้ยอ่ะพูดตรงไปตรงมาได้เลย ผมเน้นความ real อยู่แล้ว
ผมไม่ได้อยู่เฝ้านะแต่ผมถาม feedback น้องมันเหมือนทั่วๆไปผมมองว่าส่วนสำคัญของเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลังการขายซึ่งเวลามีถามเวลามีปัญหาการใช้งานแล้วก็เวลาติดต่อกับการไฟฟ้าติดต่อกับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันรู้สึกจับต้องได้แล้วก็มีตัวตนสิ่งที่ผมน้องผมกลัวก็คือ search เนี่ยติดโซล่าเนี่ยเยอะเยอะมากเลยเนี่ยเขาอยู่ไหนเราไม่รู้จริงๆ
เรื่องหลังการขายพี่ผมเน้นมาก เพราะว่าผมตั้ง control room เลย แล้วที่ผมยังไม่ได้โฆษณาบอกพี่ไว้ก่อนเลย แต่ผมเริ่มทำแล้ว ตอนนี้ผมโฆษณาว่าถามเนี่ยตอบภายใน ห้า นาที
อืม
หลังการขายผมก็ set เค พี ไอ ไว้ ห้า นาทีเหมือนกัน หน้าเป็นยังไงหลังต้องเป็นอย่างนั้น ตอนก่อนเขาจะซื้อเราอะเราตอบเขาเร็ว หลังเขาจะซื้อเราก็ต้องเร็วเหมือนกัน ตอนนี้ผมเริ่มลงตัวแล้ว
ถูกถูก ผมผมว่าหัวใจคือหลังใช้บอกเพราะคนทำธุรกิจอย่างผมอย่างทีมงานผมเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้จักสินค้าพวกนี้หรอก อืมแล้วคนที่หาข้อมูลมันก็จะเป็นไม่กี่คน
แล้วโซล่าเป็นของที่แบบซื้อครั้งเดียวอะส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีใครซื้อซ้ำไม่ค่อยมีใครขยับขยายบ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ตัวเมื่อสายไปแล้ว
อืมถูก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 
แต่ผมมาเน้นเรื่องหลังการขายแล้วพี่ในฐานะที่เห็นหลังการขายจนมาซื้อซ้ำเนี่ยพี่อยากจะฝากอะไรถ้าคนเป็นห่วงเรื่องหลังการขาย
ผมมองว่าโซล่ามันเป็นมันเป็นของใช้ที่ต้องใช้คุณภาพมาเนาะมันไม่ได้ใช้ราคาเพราะวันหนึ่งถ้าเราซื้อหวยผิดแล้วได้ของไม่ดีเนี่ยแม้ว่าก่อนซื้อเราจะประหยัดสักเล็กน้อยหรือจะประหยัดแค่ไหนก็ตามแล้วแล้วพอมันมาอยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับอุปกรณ์ในบ้านเราแล้วเนี่ยมันมันไม่คุ้มจริงๆหลังการขายผมรู้สึกว่าทางนี้เหมือนกับมีทีมเฉพาะแล้วรู้สึกว่าเขาเขาดูแลจริง อืมเพราะว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเวลาไม่ทำงานตรงนี้แค่คน standby แค่คนตอบแค่คนแก้ไขเนี่ยผมผมรู้สึกว่าก็โอเคอืมแล้วที่สำคัญคนตอบมีความรู้ไม่ใช่แค่รับสายเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ผมโอเค
ผมผมทั้ง training ทั้งก่อนและหลังเป็นผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ
ครับ
แต่ถ้ามันเทคนิคมากๆ ผมก็จะมีวิศวกร standby ให้อีก
อืมอืมอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบผมรู้สึกว่ามันเคยดับทีนึงรู้สึกวันรุ่งขึ้นก็มาเลยมาดูแลมาอะไรอย่างนี้เลย
เรื่อง serious problem เนาะเป็นเรื่องไฟดับหรือน้ำรั่วภายในหนึ่งวันทำการ ผมต้องมา แต่ถ้าเรื่องไม่ซีเรียสเช่น แผงดับไปแผงหนึ่งพอไมโครมันเสียไม่เท่าไหร่ ถ้ามันเกินจากที่ผม commit ไว้ ผมจ่ายตังค์ให้ด้วย
อืมอืม
มีมี commit นั้นอยู่ในสัญญาด้วย
ครับ
แต่ถ้าเรื่อง serious problem ไฟดับมีเรื่องน้ำรั่วเมื่อไหร่ next business day ผมเข้าเลย
ตอนนี้ยังไม่รั่วนะ
อืม
แต่ผมร้อน ทำไมไม่ไปคุยห้องแอร์
โอเค